Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยเด้อวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะ ก็วันนี้นะครับมีตัวละครใหม่มานะ ประจำเดือนอ่าพฤษอ่าพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า นะท่านผู้ชมนะ คือตัวนิโคโรบินร่างมารนะท่านผู้ชมนะ หรือว่านิโคโรบินภาควาโนะคุนินั่นเองนะท่านผู้ชมนะเออก็ นิโคโรบินนี่เป็นตัวที่มีผลนะแยกส่วนนะท่านผู้ชมนะเออทำให้แบบร่างกายตัวเองไปโผล่ที่ไหนก็ได้นะไปโผล่บนส่วนตัวของคนอื่นได้นะท่านผู้ชมเออ บอกเลยว่าเป็นผลที่โกงนะท่านผู้ชมนะ ก็มาคนดูเดี๋ยวเราจะมาอ่าสุ่มตัวกันเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็อย่างแรกอ่าเราได้ใบตรงนี้มาแล้ว สิบสอง ใบ สิบเก้า ใบรวมกันก็ประมาณอ่าสี่สิบเอ็ด ใบนะท่านผู้ชมนะ สี่สิบเอ็ด ใบถูกต้องไหมเออน่าจะใช่ถูกต้อง สี่สิบเอ็ด ใบมาดูซิว่าเราจะสุ่มได้หรือเปล่านะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราเปิดกันก่อนเลย สี่สิบเอ็ด ใบโจ้ ไม่ได้โอเค เดี๋ยวสุ่มสุ่มใบเล็กไปก่อนสุ่มใบเล็กไปก่อนโอเคสวย เฮ้ย ไม่ติดเลยว่ะ มันการันตีทั้งหมดอ่าแปดสิบกว่าใบนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห เนี่ยสุ่มช่วงแรกๆเนี่ยไม่น่าได้นะคุณดูนะ โอ้โห กดพ่อกดแม่เกลือนะท่านผู้ชมนะ โอเคไปสุ่มต่อเฮ้ยยะ ไม่ออก เฮ้ย หมดไปกี่ใบแล้วนะคนดูดูดิ อ่าผมหมดไป โอ้หลายใบอะคนดูสี่สิบกว่าใบนะครับสี่สิบกว่าใบ ไม่ออกสักใบกดแม่งเงย <laughs> ไม่ออกสักใบเลยอ่ะคนดูเบอร์เกินไปหรือเปล่าโอเคก็ถึงไม่ออกก็ไม่เป็นไรได้ได้ใบนี้การันตีมานะท่านผู้ชมนะถ้าครบสิบอ่าสามสิบใบแล้วก็เอ้ยห้าสิบใบแล้วก็ได้ตัวนะท่านผู้ชมนะโอเคมาเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวไปดูดิอันนี้สุ่มอันนี้น่าจะเป็นสุ่มการ์ดนะท่านผู้ชมนะการ์ด โอ้นี่เลือกตัวได้นี่มาอันนี้มีมันโกรผมอยู่นะ ที่จริงอ่ะผมควรเก็บตัวไว้นะเนี่ย เฮ้ยมันโกล่างเนี่ยผมต้องการมากเลย เนี่ยนะท่านผู้ชมนะอืม อ่าโอเคไปกันต่อคนดูอ่าไม่เป็นไรนะครับเราก็จะมาเลือกเล่นได้เลยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาซ้อมดูก่อนนะครับสำหรับตัวเอ่อโรบินนะครับโรบินตัวนี้นะฮะถือว่าโหดนะคนดูถือว่าใช้ได้เลยโรบินตัวนี้นะครับโอเคนี่เราเรียนรู้ skill นางกันก่อนนะครับ อ่าอันนี้ skill แรกคืออะไรนี่ skill เสริมปึ๊บเพิ่มร่างแยกนะคนดู skill ต่อมาคือการตีธรรมดานี่ร่างแยกคือเงาจะไปอยู่ตรงนู้นนะท่านผู้ชมนะอืมเฮ้ยถือว่าโกงอยู่นะผมบอกเลย <laughs> ผมไปเห็นคนเล่นมาเมื่อกี้แม่งโคตรโหดปึ๊บวิ่งไปก่อนแล้วก็กดค้างนะครับที่ dash สวย แล้วก็เปิดร่างแยก ชึบ แล้วก็สลับนี่บินสลับได้นะท่านผู้ชมนะ ระหว่างบินไปแล้วกดตีได้แล้วก็กดค้างอีกทีหนึ่ง โอเคไหมเรากดไม่ทันปึ๊บตี โอเคเอาใหม่เอาใหม่ ปึ๊บตี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ต้องกดผิด ต้องวิ่งไกลๆหน่อยนะท่านผู้ชมอะไรอย่างงี้ ปึ๊บตี สวยเออต้องกดกดแบบตึกกดตึงตีหนึ่งครั้งแล้วก็กดค้างนะท่านผู้ชมนะเป็นการใช้ skill เขานะครับอันนี้เป็น skill หนึ่ง skill สามเมื่อกี้เป็นแล่ร่างแยกไปนะท่านผู้ชมนะเนี่ยแยกไปเงี้ยถือว่าแบบตัวไว้เข้าไปโจมตีนะท่านผู้ชมนะแล้วก็พุ่งออกมาปุ๊บแล้วก็ตบแบมโอ้โหโคตรโหด โอเค อ่าตัวนี้ปึ๊บตึ๊บพุ่งเข้าไปครับสวยโอ้โหโคตรโหดแรงแรงจัดเลยคนดูมา ลง skill เสริมก่อนอ๋อเออตีธรรมดาก่อนนะครับคนดูจะตีธรรมดาก็โหดแล้วนะ ปึ๊บ นี่นี่ สวยตีปกติครับ ตีเก็บ stat ก่อนคนดู สวยอื้อ เอาว่ะเอาว่ะมาดิเดี๋ยวแบม นี่เอาขาฟาดสวยโอ้โหโคตรโหด นี่ อือ skill ไปครับ เฮ้ย เออโอ้ มีโดนท่าเราอยู่คนดูบูง ปั๊บปั๊บ ตีนโอ้ย นี่เอาดิ เอาลง skill ก่อนนะคนดู อืมอืมสวยมาลงกันตีฮ่าเรียบร้อยโอ้โหโคตรเบิ่มอะไรเบิ่มเบิ่ม ทำไมเบิ่มเบิ่มคือคือนี่ร่างมานะครับ เออเออ อ่า โคตรโหดโอ้โห ร่างปีศาจของโรบินนะนิโคโรบิน เออสวย นี่ นี่เราตีมองกันตรงกันข้ามได้ด้วยนะ skill อ่ะคนดูเรียบร้อยฮะโหดจัด อืมผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่โหดนะนิโคโรบินร่างนี้นะครับคนดูก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอันนี้เป็นตัวใหม่นะสำหรับใครที่อยากไปสุ่มก็ไปสุ่มกันได้นะผู้ชมนะเออก็ยังยังมีสุ่มอยู่นะครับ อันนี้สี่สิบแปดใบสงสัยผมต้องเล่นเก็บอีกเยอะเลยนะท่านผู้ชมนะถึงจะสุ่มได้นะครับก็ จัดไป ไฟกระพริบนะท่านผู้ชมนะอันนี้ ถึงวันไหนวะวันที่หกเดือนสิบเอ็ดวันที่เออเดือนหกวันที่สิบเอ็ดอันนี้ผมเหลืออีกสองใบนะเอ่อซันจิเลสูตรนะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้พี่โค้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า